ครับ สวัสดีครับ เงียบเหงาเลยครับผมวันนี้ ทีมงานไปยกเหล็กครับ ทีมงานไปยกเหล็กก็ มาโทรหนึ่งมาช่วยช่างเขาดูนั่นดูนี่ครับ รถจอดสนิทเลย โอ้ ยาย <laughs> โอ้ ยายออกมาไม่ได้ จอดสนิท รถ ฝนไม่ค่อยตกเลยครับปีนี้ แล้งมาก แต่วันนี้อากาศก็ร้อนมาก วันนี้ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า แต่แถวประโคนชัยตกดีครับ ตก เขามีน้ำเข้านาแล้ว แถวประโคนชัย แถวบ้านกรวด แถวโนนตะเคียนนี่แล้งครับ ตกก็ตกแค่ปรอยๆ แฉะๆ โอ้ จอดหมดแล้วรถ ยังหาที่เทไม่ได้ครับ บ่อดินมีแล้ว แต่จะเข้าไปเดี๋ยวฝนมันก็ตกอีกก็ยากอีก วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนช่างชัย กำลังตัดใบแท็กเอาไปตั้งเป็นเพจ เพจตั้งเสา นี่ครับ ตัดใบแท็กเลย ตัดใบแท็กเลย เอาไปทำเป็นเพจ แหม ใช้ให้เป็นประโยชน์ SK 045 โอ้ จอด ฝั่งนู้นก็ฮิตาชิ อาร์มพิเศษเหมือนกัน บูมอาร์มพิเศษครับ ZX EX อันนี้ ZX 200 ยังไม่มี roller roller แตกหมด โอ้ นี่ก็สถานที่จะต่อเติมมานะครับ นี่ก็มาจอดอยู่นี่กับเขาด้วย จอดอยู่สตาร์ทไม่ติดแล้ว จอดนานเกิน โอ้ ลอกหมดแล้ว โอ้โหดูเจาะรู <laughs> ปูนเขาระเบิดหมด
เฮ้ยนี่ โดนของกระแทก
เออ
ลมหมดแล้ว ลมมันจะหมดแล้วนู่น
เจาะนะ เดี๋ยวไม่เสร็จนะ เสร็จไหม
ผมจะรีบ
<laughs> มันไม่เจาะอารมณ์หมดก่อนน่ะ
นั่นแหละ
มันจะไม่เสร็จ ต้องไปวิ่งไปซื้อลมอีก
เออ หมดแล้วนะนาไทย หมดเลย
เอาเงินไปซื้อลมอีกแล้ว
ลมตั้งแต่มันนั่นนะ
หมดแล้วใช้จน หมดแล้ว ถอด ลมหมดครับ ต้องยกใส่ปิกอัพไปซื้อลม โอ้ย ตายเลย
ชีวิตกูเนาะ
เอาตังค์กับยาย
โอ้ย
นะตังค์กับยายไปซื้อลม เดี๋ยวเราค่อยเบิกค่าน้ำมัน ค่าวิ่งซื้อของ
เบิกของแกทำไม
<laughs> ลมหมดครับ ไปซื้อลมก่อน ยังไม่เสร็จเลย
แกเรื่องก่อน
ไม่มีอะไรมาฝาก FC ครับ วันนี้มาจากนาก็แวะมาโทนหนึ่งครับ มา ดูช่างชัย ทำงาน ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ